สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะ วันนี้ก็จะมาแกะแพ็กเกจสกุชชี่กันนะ นี่เลยมีสกุชชี่ ปังปอนจิ๋วนะ สโลนิดนึงนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ซื้อคู่มากับตัวนี้แหละก็คือ ขนมปังรอยเท้าสัตว์ อันนี้เป็นสีเขียวนะ อันนี้ไม่สโลแต่เนื้อแน่นโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ เราจะเริ่มแกะ อันนี้ก่อนแล้วกัน เป็น ปังปอน อ่ะแกะได้แล้ว แทม แทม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 วิ่งนิ่มอ่ะ นิ่มมากเลย คือถุงมันยับแล้วไง ก็เลยแกะแกะเถอะอุ้ย มีอะไรกระเด็นมาด้วย ก็คือเจ้านี่ มันกระเด็นมาเนี่ย เรามาบีบกันเลยดีกว่า ไม่สโลว์อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะคะ20 บาท โอเค อันนี้เอาไว้ก่อน ต่อมา นี่เลย ขนมปังรอยเท้าสัตว์นะคะ โอ้ยดูดิมันติด ออกออกออกอย่ามาจองเวรจองกรรมกันอีกเลย อึด ได้แล้วค่ะ อ้ายโอ้ย โดนกล้องเลย เฮ้ย ถามจริงนะ จองเวรจองกรรมอะไรฉันนักหนา ถ้ามีเสียงแทรกอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้นิ่มๆ มันไม่ได้นิ่มอะค่ะ มันเนื้อแน่นดี แต่ถุงนี้ไม่ค่อยยับนะ ใครมาแวะ นี่นะ วิอันนี้เนื้อแน่นดีอะชอบ คือมันต่างกันก็คือว่าอันนี้เนี่ย เนื้อมันจะนิ่มกว่า แต่มันไม่แน่น แต่อันนี้เนื้อนิ่มแล้วก็เนื้อแน่นนะคะ ไม่สโลว์นะคะ โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายนะคะ